ชาวเน็ตชวนจับผิดลิซ่ากับ YG หรือนี่คือบทสรุปการต่อสัญญา ยังคงเป็นประเด็นที่แฟนๆทั่วโลกจับตามองสำหรับเรื่องการต่อสัญญาของลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่า ลลิสามโนบาลกับค่าย YG Entertainment หลังก่อนหน้านั้นมี ประเด็นข่าวลือหลากหลายอย่างออกมากให้แฟนๆได้จับตามอง ล่าสุดมีประเด็นร้อนแรงปมสัญญาของลิซ่ากับต้นสังกัดออกมาอีกครั้ง หลังทาง YG ได้ลงภาพโฆษณาต่างๆของ member ที่เหลืออีก 3 คน คือเจนนี่ จีซู และโรเซ่ในช่องทาง SNS ของค่าย แต่กลับไม่มีของลิซ่าเลยแม้แต่ภาพเดียว ทำให้เกิดการคาดเดาว่าการต่อสัญญากับลิซ่าอาจล้มเหลวตามมา อีกครั้ง อย่างไรก็ตามประเด็นนี้ทาง YG ตอบสื่อเพียงสั้นๆว่า เรากำลังหารือเรื่องการต่อสัญญากันอยู่ ซึ่งเป็นการบอกเป็นนัยๆว่าการที่โฆษณาและรูปภาพของลิซ่าไม่ได้โพสต์ในบัญชีอย่างเป็นทางการของค่าย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต่อสัญญาแต่อย่างใด